สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ อากาศหนาวๆจ้ะ มื้อนี้จุดเตาผิงมื้อนี้ กักตัวอยู่ในบ้านบ่ได้เฮ็ดหยังซะ เพราะว่าอากาศมันเย็นแฮง พ่อใหญ่ลีก็ดูหุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกกัน เขาเอิ้นหยังเนาะ ดอกเชอรี่กำลังบานนะจ๊ะเนาะไปเบิ่งจ้ะ ดอกไม้ของตาลีเหลืองอ๋อย ของเพื่อนบ้านชมพูสวยงาม อันนี้แหละคือดอกของเชอรี่นะจ๊ะเนาะ นี่คือดอกของเชอรี่ เดี๋ยวสิพาแอบเบิ่งรถพ่อใหญ่ลี ปกติเราบ่ค่อยให้ถ่ายแอบเบิ่งรถพ่อใหญ่ลี เรามาวัดขนาดโรงรถเนาะจ้ะเนาะ วัดขนาด <laughs> โรง โรงรถเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ค่อยถ่ายได้ตา รถพ่อใหญ่